วันนี้เราจะมาซ่อมลำโพงครับลำโพงเสียงเพี้ยน ทำไมถึงเสียงเพี้ยน เพราะว่ามันเกิดการ overload ในขณะที่เราอัด power amp จน peak นะครับ เสียงมันจะเพี้ยนนิดหนึ่ง เดี๋ยวให้ท่านฟังดูเหมือนเมื่อกี้
อย่าไปเสียค่าห้อง
อันนี้คือฝั่งที่เพี้ยน
ต่อไปนี้อ้ายขอรับรอง จะบ่ทำอีกแล้ว
คือฟังเสียงปกติเปลี่ยนไว้แล้วปกที่แรกเพี้ยนทั้งสองเลย เพี้ยนตรงไหน มันเพี้ยนตรงไหน เพี้ยนช่วงความถี่ประมาณสามร้อยเฮิรตซ์นะครับ เสียง โทน mid low ออกมามันจะไม่อิ่ม มันจะออกแบบแหบๆแล้วผมจะแยกให้ฟัง เสียงเบสออกปกตินะครับ แต่ว่า mid low จะออกเป็นแบบแผกๆ
รักที่ได้จากเขา
เนี่ยอาการนี้วอยไม่ไหม้นะครับ เกิดจากว่าโหลดเวลาเราอัดกระแทกเต็มที่แล้วลวดมันแปรสภาพ
ตั้งแต่คบกันมาจนวันนี้ เธอมีฉันเอาไว้ทำ
เทียบกันออกไหมครับ ต้องระดับหูโปรนะครับ ถึงจะเทียบออก และผมก็สั่งวอยมาแล้ว ผมเปลี่ยนไปแล้วตัวหนึ่ง ไอ้ตู้ที่เปลี่ยนก็คือตัวนี้ แต่ก่อนก็เพี้ยนเหมือนกัน เปลี่ยนวอยไปแล้วครับ เนี่ยวอย สั่งมา วอย เจ็ดสิบห้าจุดห้า มิล เดี๋ยวจะเปลี่ยนตู้ใบนี้นะครับ เดี๋ยวจะ ให้ดูการเปลี่ยนวอย แล้วก็หลังเปลี่ยนวอยเราค่อยมา test เสียงอีกทีหนึ่ง ฮะ test ด้วยเครื่องปกติไม่มีการปรับ boost อะไรทั้งสิ้น test เป็นเสียงแฟลตนะครับ เวลา test ลำโพง ห้ามปรับโทน key low cut high cut นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเราจะแยกเสียงไม่ออก เราต้องปรับเป็นโทนแฟลตเท่านั้น แล้วเราก็มาแกะลำโพงกันเลยครับ เพื่อจะเอามาเปลี่ยนวอย ผมถอดน็อตไว้แล้ว เพื่อความรวดเร็ว เรียบร้อย เวลาถอดลำโพงต้องระวังนะครับ อย่าให้ไขควงทิ่มขอบนี่ขาด เดี๋ยว งานเข้าเวลาเราต้องงัดจากด้านข้าง ครับเราค่อยๆเอามือลูบเข้าไป น้ำหนักแม่เหล็กมันเยอะนะครับ ตูดมันใหญ่ เราต้องระวัง แล้วเราก็ยกลกลงวางตรงนี้แหละ อ่าเนี่ยเห็นไหมตูดเบ้อเร่อเลย ยกแต่ลำโพงก็จะเป็น หลายกิโลแล้วครับ ยกไม่ไหวหรอก ต้องพิงไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเราก็บัดกรีเตรียมลำโพงมาซ่อม ก่อน ถอดหมวกลำโพงออกก่อนนะครับ โดยการใช้ ทินเนอร์ให้กาวมันเปื่อย เอาอะไรมาครอบทิ้งไว้สักสิบนาที ได้แล้วครับตัวครอบไปยืมของแม่บ้านมาก่อน เราก็ปิดไว้ เพื่อไม่ให้ทินเนอร์มันระเหยเร็ว ให้มันอบกาวกาวยางที่ปิดหมวก เดี๋ยวมันจะค่อยๆเปื่อยทิ้งไว้สิบนาทีค่อยมาแกะมันจะกระดาษมันจะไม่ยุ่ย หลังจากสิบห้านาทีผ่านไปเราก็มาแกะดูวอยกันเลย ว่ามันเปื่อยยัง โดยใช้คัตเตอร์นะครับคัตเตอร์ เปื่อยแล้วครับ ทินเนอร์เวลา กาวยางหมวกเนี่ยเขาจะปิด กาวยางไว้นะครับเวลาโดนทินเนอร์มันจะเปื่อย ทำให้เราแกะง่าย ถ้าอะไรไม่ไม่ลงทินเนอร์ ถ้าเรา แกะมันจะเสียกระดาษเลย หมวกก็จะเสียลำโพงก็จะเสียกระดาษนะครับ แกะได้ละ เดี๋ยวเราค่อยมาแกะวอยกันต่อเลย เอาลมร้อนนี่เป่า เนี่ยครับใช้ฮีตเตอร์ ลมร้อนตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็มาเป่าใส่คอบอยนะ กาวอีพ็อกซี่ตัวนี้ ต้องเป่าด้วยลมร้อนเท่านั้นนะครับถึงจะเอาออก เป่าแล้วค่อยๆเซะออก กาวมันจะ หมดสภาพถ้ามันโดนลมร้อนมากๆ แล้วเราค่อยๆเซะออกเหมือนกับซ่อมตู้ลำโพงทั่วไปนั่นแหละ เพียงแค่ว่ามันไม่ไหม้แค่นั้นเองมันยังดังอยู่ เสียงเกือบปกติแต่ไม่ปกติแค่นั้นเอง ถ้า คนไม่เคยฟังเสียงจริงๆก็จะแยกไม่ออกว่าลำโพงเสียงเพี้ยนนะครับ ก็จะใช้ใช้กันไปอย่างนี้ผลสุดท้ายก็ไปลงว่า ทำไมเครื่องเสียงมันไม่ดีเป็นที่ power หรือเปล่า เป็นที่ mix หรือเปล่าเป็นที่ controller หรือเปล่าวุ่นวายกันไปหมด ที่ไหนได้ ลำโพงนี่แหละครับตัวการ เพราะว่าเวลาที่ power กำลังวัตต์เยอะๆแรงๆเนี่ย ถ้าเกิดว่ามัน เดือดขึ้นมาหรือว่าไมค์มันหอนดังวีดวาดขึ้นมาเนี่ยมันจะมาลวกวอยลำโพง กระแสที่ออกจาก power กำลังวัตต์สูงๆที่เราไม่สามารถคุมกำลังวัตต์ได้เนี่ย เมื่อลำโพงวัตต์ต่ำกว่า power amp มันจะมาลวกวอย ทำให้วอยนี่เปลี่ยนสภาพลวดอาบน้ำยานี่เปลี่ยนสภาพ เสียงมันเลยเพี้ยนครับ ลำโพงก็ยังใหม่คลิกอยู่ เพราะฉะนั้นการเปิดเครื่องเขาถึงต้อง ใช้ limit limiter compressor นะครับ คุมเสียงไม่ให้มัน peak แล้วก็ ให้มันถูก match ระหว่าง power amp กับลำโพง จึงเป็น ที่มาของ Sound Engineer ทุกคนที่จะต้องเรียนรู้ ไม่อย่างนั้นก็เราก็ต้องมาเสียลำโพงดีๆไปแทนที่มันจะมีอายุใช้งานได้ ยืนยาวเราก็ต้องมาซ่อมบำรุง ถ้าซ่อมบำรุงไม่เป็นเราก็ต้องมาทน ใช้กับลำโพงเสียงเพี้ยน แล้วก็สุดท้าย ท้ายที่สุดก็คือเมื่อเครื่องเสียงเราเสียงไม่เพราะไม่ได้ตามสเปคที่เราจูนเนี่ย มันก็ไม่มีใครจ้างครับ ไม่มีเงิน เมื่อเสียงไม่ดีเขาก็ไม่จ้างอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเราต้องไล่เช็คระบบแล้วก็สำรวจตรวจตราอยู่เรื่อยๆสำหรับคนเล่นเครื่องเสียงนะครับ นี่ได้แล้วครับบอย ลวดเห็นไหมครับ เนียนคลิกไม่มีรอยไหม้นะครับ แค่มันหม่นหม่นนิดนึง คือเกิดจากกระแสจาก power amp ที่ตอนเรา มัน peak overload อัดแรงๆมันจะลวกไว้ลำโพง โอห์มก็วัดได้แปดโอห์มเหมือนเดิมเป๊ะนะไม่มีผิดไม่มีเพี้ยน แต่ว่าเสียง ที่มันเหนียวนำสนามแม่เหล็ก แล้ว ดันกรวยกระดาษมามันทำไม่ได้เท่าสเปคเดิมมันเลยเสียงเพี้ยน ทีแล้วเราก็เหลือแค่การ ขัด ระวังนะครับอย่าให้เศษ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้อะไรเข้าไปเราก็เอากระดาษกาว เทปใสเนี่ย ปิดรูมันซะ มันมันใช้เหล็กกดไว้มันดูดแม่เหล็กมันดูด เพราะฉะนั้นเราต้องเอาพลาสติกหรือว่าเอานิ้วมือเรานี่แหละครับ ล้วงไปติดเทปใส ให้มันอุดรูให้สนิท อย่าให้ฝุ่นเวลาเราขัด กระดาษกรวยลำโพงเข้าไปในร่องได้ พอเราอุดเสร็จแล้วเราจะต้องมาขัด ขัดรอบวง ขัดอีพ็อกซี่เก่าออกเอาคัตเตอร์ซอกก็ไม่ได้นะครับแข็งเป๊ก เดี๋ยวไปโดนกระดาษลำโพงขาดหรือว่ากว้างเกินไปอีก ยิ่งจะหนักเข้าไปใหญ่อีกเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเอากระดาษทราย กระดาษทรายเราก็ตัดมาเป็นแผ่นใหญ่แล้วเราก็ตัดให้เป็นแผ่นเล็กอย่างนี้ แล้วเราก็หาท่อ ท่อน้ำ เนี่ยมาอย่างเงี้ยเอามาตัดใส่อย่างนี้ หามันเป็นกลมๆ นี่วิธีการของผมนะครับเอาไปใช้ได้ นะนำมาพันรอบท่อ เสร็จแล้วก็เอา ยางรัดกับข้าวเนี่ยอันนี้เราก็ ใช้กระดาษทรายหยาบเพื่อให้มันเร็ว เบอร์สี่สิบ ถ้าเบอร์หยาบมันจะกัดแรง ครับแป๊บเดียวครับมือหยาบ พอเราขัดไปสักพักหนึ่งอย่าขัดเพลินนะครับเดี๋ยวมันจะหลวม เอาบอยเก่ามาเทียบดูก่อนว่าพอดีไหม
อ๋อมันเนี่ยที่จะเต้า อืม ไม่ตอนนี้เย็นเย็นสัน เออเออ ไอ้แต่ผสมไอ้นา
แล้วเราก็ลงกาวครับ ที่แรกเราแต้มเป็นสี่จุดก่อน
ไปกินข้าวบ้านน้องนาเลยวันนี้
ดูศูนย์ก่อนถ้าได้ศูนย์
พยางปลา
ได้ศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ทีนี้เราก็เสียบกระดาษแล้วก็อัดเลยทีนี้ จบละรอกาวแห้งอย่างเดียว สิบห้านาทีผ่านไปพอกาวมันเริ่มหมาดเราก็ต้องมาเช็คงานนะครับ ว่าเผื่อมัน ผิดพลาดทางเทคนิคถ้าปล่อยให้กาวแห้งแข็งจริงๆแล้วถ้าเกิดผิดพลาดแล้วมันจะเอาคืนไม่ได้เลยต้องมาเริ่มต้นใหม่เสียเงินฟรี ค่าไว้เราต้องมาตรวจสอบโดยที่เราเอา คัตเตอร์จิ้มจิ้มดูขอบกาว ถ้ามันหมาดแล้วเราก็ดึงกระดาษที่เสียบออก ดูความเรียบร้อยนะครับดูว่ามันติด นอกติดในไหมเราก็โยกโยกกรวยกระดาษดู ดูความลึกตื้นของมันว่าเท่าเดิมก่อนที่เราจะถอดออกไหม มันมีการสไลด์ลงหรือเปล่า อันนี้ตรวจดูเรียบร้อยได้ขนาด เท่ากับที่ตอนเราแกะของที่มาจากโรงงานแล้ว ลึกตื้น กาวมาเรียบร้อย นะแล้วก็ปิดหมวกเลยทีนี้ เอาหมวกมาปิดโดยใช้กาวยางเราใช้กาวยางเนี่ย ที่ใช้ปะรถจักรยานเนี่ยใช้ได้ครับกาวยางทุกอย่างกาวอะไรก็ใช้ได้กาวโอลิมปิกกาวดำ ถ้าให้เป็นกาวยางแค่นั้นแหละมันมีความยืดหยุ่นได้ ก่อนจะปิดหมวก เราต้อง วัดโอห์มดูก่อนนะครับว่าที่บัตรกรีไปมันติดไหม ถ้าเกิดว่าบัตรกรีไปไม่ติดเราไม่ต้องรื้อหมวกอีก นะ มาเราวัดก่อน ปรับ อ่ะโอเค แปดโอห์มเป๊ะ ติดบัตรกรีติดนะครับ ฝีมือดีนะเนี่ยนึกได้ทีหลังเอามาวัด อ่าแล้วก็เก็บมิเตอร์ แล้วก็รอหมวกแห้งครับ เอาของ มีน้ำหนักนิดนึงมากดไว้ก็ได้ถ้ามันเบา ฝีฝียังขึ้นอยู่ที่มือ อ่าแล้วเอาของหนักๆอย่างนี้กดไว้ให้หมวกมันติดเสมออ่า แค่นี้ขั้นตอนการเปลี่ยนไว้เสร็จแล้วรอเทสเสียงครับรอกาวแห้งจริงๆก่อนอีกชั่วโมงหนึ่ง พอนี้กาวมันกำลังเซฟตัว หนีดอกภาษาอังกฤษที่ไทยอาเจียงเจียงเขมร หนึ่งชั่วโมงผ่านไปกาวเริ่มน่าจะแห้งแล้วล่ะนะเราเคลียร์ดูแล้วมันแข็งปิ๊กแล้ว ทำสายรองลำโพงก่อนครับก่อนจะประกอบจะได้ไม่ต้องรื้อ ผมไม่มีสายไฟก็หาเอาตามตัวซ่อมนี่แหละอือน่ากลัวเหลือเกิน น่ากลัวมาก ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบ หม้อแปลงยี่สิบสี่โวลต์นะครับออกเป็นไฟ เอ ซี ลำโพงมันชอบไฟ เอ ซี มันเกลียดไฟ ดี ซี ถ้าเจอไฟ ดี ซี เมื่อไหร่มันไหม้ แต่ถ้าเจอไฟ เอ ซี แล้วมันจะร้องครางสุดชีวิต สัญญาณเสียงก็คือไฟ เอ ซี นั่นแหละนี่เราจำลองอย่างนี้ ครับโต๊ะต้มเป็นช่างซ่อมไม่ต้องกลัว อย่าเก่งแค่ระเบิดแตกใส่ตาแค่นั้น เอา เดี๋ยวก็ระเบิดเนี่ยแล้วเราก็จิ้มดูครับ
ทางนะโม
นี่ นี่ ไม่มีเสียงดังก็ก็แก๊กแก๊ก ปกติจะใช้สี่สิบโวลต์นู่นเนี่ยมันถึงจะดังแรงสะใจ แต่ไม่มีผมหาได้แค่นี้บนโต๊ะซ่อมก็ถือว่าบุญแล้ว
ลวกกินอีกต่างหาก
สี่สิบโวลต์ปลวกกินอ่ะใช้ได้เสียงออกดี
ถอดปลั๊ก
โดด ถอดก่อน เดี๋ยวเพื่อช่างตายเมียยังสาวยังสวยอยู่ เดี๋ยวแม่นางก็ เรื่องอะไรแม่นางจะอยู่ ถ้าเราตายเราต้องไม่ตาย ถอดเก็บไว้เหมือนเดิมอันนี้ทำแค่ทดลองชั่วคราว
หายใจ หายใจไว้
ถอดเก็บไว้ครับไม่ให้รกโต๊ะซ่อม ทำแบบช่างบ้านนอก เจียงสรกกราวแล้วเก็บไว้ไอ้ตัวไหนดันขึ้นฝั่งถ่านไฟฉาย ฝั่งนั้นแหละเป็นบวก เนี่ยลำโพงดันขึ้นเห็นนะอ่าวอยมันดันขึ้น ก็คือด้านทางนี้บวก ชนเมื่อกี้ผมชนกับขั้วนี้ ขั้วนี้เป็นบวกแต้มสีแดงไว้แล้วโอเคไม่ผิดขั้ว บวกเหมือนเดิมจากโรงงานทุกอย่าง เวลาประกอบต้องวางนอนนะครับเพราะว่าลำโพงมันจะได้สูง สีแดงก็มาต่อเข้าบวกนะครับ กรีเข้าไปเลย ดูหัวแรงครับปลายหมดเกลี้ยงตับ
ใช้งานเยอะ
ใช้งานมาประสบการณ์โชคโชนดูแต่ปลายหัวแรงก็รู้ หมดเลย เผาบ่อย บวกบัตรกรีบวกนะครับลบบัตรกรีลบเวลาไปต่อเสียงจะได้ไม่ผิดเฟส เสร็จแล้วเราก็หงายลำโพงขึ้น แล้วก็วางให้มันตรงตำแหน่งรูน็อต ใช้คันมือเอาครับอย่าไม่ต้องรีบเดี๋ยวปลายไขควงจะไปทิ่มขอบนี้ทะลุ เสียงลมออกเพี้ยนเลยนะครับ ลมหลังตู้ออกหน้าตู้ไม่ได้นะครับ ไม่ชัวร์ ตายทั้งนั้นทุกอย่างต้องสมประกอบกัน อะไรก็ต้องชัวร์ ช่างก็ต้องมีฝีมือ งานออกมาถึงจะได้งานร้อย เสร็จเลยปิดฝาเลย เอาฝาปิดเลย งานจบแล้ว เออเรียบร้อยหยุดชั่วคราว ลองเสียงดูทีนี้ ถ้าเห็นแต่สายแว่นตาซ่อมก็ ไม่ต้องอธิบายก็รู้แล้วว่าช่างเก๋
ช่างเก๋า
ถ้าไม่เก๋ไม่มีใครใส่แว่นสายตาหรอก
นี่
อันนี้เปิดคลำเปิดได้ของเคยเปิดประจำ นะ เราก็เปิดเลย
อ้ายฮู้บ่ว่า
เสียงเหมือนกันเป๊ะ
ชีวิตก่อนอ้ายหาเจอ
อันนี้ข้างที่เปลี่ยนใหม่นะครับ
คือบ่กล้าคิด
เสียงถูกละ ความถี่อิ่มๆช่วงประมาณสามร้อยกว่าเฮิร์ตซ์มาละ แล้วก็อันนี้ ตัวเก่า
ผู้สาวดินดิน ได้ยินคำฮักทักใจ ยันเห็นว่า
เรียบร้อย จบ การซ่อมลำโพงเสียงเพี้ยน เปลี่ยนไว้ใหม่เลยนะครับถ้าเสียงเพี้ยน เพราะว่าไว้มันถูกลวกเวลาเราเปิดเครื่องขยายวัตต์สูงๆหรือเวลาไมค์หอน ก็จบเสร็จสมบูรณ์แบบเสียงดีปกติ
ร่วมทางสร้างฝัน ให้อ้ายเป็นความอุ่นใจ
นะ ใช้ได้แล้วครับเสียงที่เหลือก็ไปเซตไปจูนเอา เพราะว่าลำโพงไม่ผิดแล้ว จบการรายงานซ่อมลำโพงครับ